กูรูเลขเด็ด สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ จะมีเลขเด็ดอะไร ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 25 ตุลาคม 2566 เลขเด่นวันนี้ 7 9 ตัวเจาะ 2 3 3 8 5 4 7 1 7 3 7 4 7 8 7 9 8 0 และ 88 ชุด 3 ตัว 471 854 788 778 และ 473 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ